ผู้ชมครับพอฝนตกแบบนี้แน่นอนความอร่อยที่มาพร้อมกับสายฝนหนึ่งอย่างคือเห็ด
อืม
ในแต่ละปีครับคุณผู้ชมเราได้เจอข่าวตลอดคุณ
ใช่ค่ะ
ถาวรีเรื่องของการกินเห็ดมีพิษ
ค่ะ
จังหวัดน่านเริ่มแล้วนะครับสำหรับชาวบ้านที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับปรากฏว่าชาวบ้านที่นั่นครับกินเห็ดพิษเข้าไปอาการสาหัสเลยละครับแพทย์เองเตือนให้ใช้ความระมัดระวังในการรับประทานครับ ที่โรงพยาบาลน่านนะครับพบผู้ป่วยชายวัย 53 ปีอยู่บ้านมณีพฤกษ์อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านซึ่งผู้ป่วยนะครับไปตัดหญ้าในไร่แล้วพบเห็ดจึงเก็บกลับมาประกอบอาหารที่บ้านจากนั้นช่วงกลางดึกนะครับมีอาการปวดท้องอาเจียนถ่ายเหลวจึงมารักษาที่โรงพยาบาลทุ่งช้างและส่งต่อมายังโรงพยาบาลน่านอาการค่อนข้างหนักเลยละครับจำเป็นต้องรักษาในห้อง ICU ดูจากชนิดเห็ดและความรุนแรงของอาการน่าจะเป็นเห็ดระโงกหินนะครับซึ่งมีฤทธิ์ทำลายตับได้
ทางด้านของนายแพทย์พงเทพวัชระวงศ์ไพบูลย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านค่ะได้ออกมาเตือนประชาชนนะคะว่าขณะนี้เป็นฤดูฝนแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะมีเห็ดเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากไม่ควรเก็บเห็ดป่าหรือเห็ดที่ไม่รู้จักมารับประทานค่ะซึ่งเห็ดพิษเนี่ยค่ะก็มีหลายชนิดบางชนิดก็อาจจะมีอาการเล็กน้อยเท่านั้นแต่บางชนิดก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ซึ่งที่ผ่านมาค่ะพบว่าจังหวัดน่านนั้นมีผู้เสียชีวิตจากเห็ดพิษปีละ 5-10 รายในทุกปีแต่หลังจากที่มีกิจกรรมการรณรงค์ผ่านทางด้านของกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.ค่ะทำให้ลดลงเหลือผู้ป่วยนะคะที่เกิดจากการทานเห็ดพิษเนี่ยอยู่ที่ 3-5 รายต่อปีเสียชีวิต 1-2 รายต่อปีดังนั้นการให้ความรู้และก็การบอกต่อให้ผ่านผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสม.เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ
วิธีการสังเกตว่าเห็ดมีพิษหรือเปล่านะครับคือ1คือสีจะฉูดฉาดมาก
ค่ะ อืม
สีจะเข้มมากแล้วมันจะมีเมือกมียางอันนี้คือแน่นอนเลืยเห็ดมีพิษบางรายอาจจะมีกลิ่นเหม็นด้วยซ้ำไป
อืม อ ม ค่ะ โอ้โฮ
สิ่งที่เราสามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าอันไหนมีพิษหรือไม่มีพิษแต่ขณะเดียวกันทางคุณหมอเคยแนะนำนะครับว่า
ค่ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะที่บอกว่าเอาข้าวใส่แล้วถ้าข้าวเปลี่ยนสี อันนั้นบางที บางชนิดคือข้าวอาจจะไม่เปลี่ยนสีแต่เห็ดมีพิษก็ได้
ค่ะ โอ้โฮก็คือเหมือนเป็นกระบวนการทางเคมีที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะแต่บางทีเนี่ยถ้าบางท่านบอกว่าเอ๊ะไปเจอเห็ดในป่าจะกินได้หรือไม่ดูในเว็บไซต์ได้ไหมคะ
จริงๆคือต้องระวัง ครับ ครับ
อืม
มันจะสามารถตรวจสอบได้อย่างที่บอกแล้วครับว่าทั้งสีทั้งกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเมือกอันนี้3 อย่างที่ให้สังเกตว่าเห็ดเนี่ยมีพิษแน่นอน
อ๋อ